ค่ะก็คงจะเป็นบทสรุป สุดท้ายของบทเรียนเรื่องการวางแผนชีวิตและอาชีพ Career Life Planning ตรงนี้นะคะก็เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยก็คงจะอยากประสบความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานแล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ได้กล่าวไปแล้วว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ตระหนักในเรื่องของ การวางแผน อย่างเป็นลายลักษณ์อักษรเนาะแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะอย่างเป็นขั้นตอนตาม Career Life Process ที่เราได้บอกเล่าแล้วก็เราจะต้องเตรียมความพร้อมของตัวเองนะคะเพื่อการใช้ชีวิตโดยที่จะต้องมีทักษะชีวิตที่เราเรียกว่า Life Skill นะคะซึ่งผู้เรียนก็คงจะทราบนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเราก็อยากจะประสบความสำเร็จใน เรื่องของงานด้วยนะคะที่เราเรียกว่า career success นะคะเพราะฉะนั้นคนที่จะประสบความสำเร็จ ในโลกของงานยุคใหม่เนี่ยก็จะต้องมีทักษะในการทำงานที่เราเรียกว่า work skill เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ต้องพกพาด้วยตระกูล Q อีก 5 ตัวนะคะอย่าลืมนะคะก็ถ้าเราสามารถ planning ชีวิตและงานได้อย่างนี้นะคะก็เชื่อว่าทุกคนต้องประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะก็ขอฝากในหัวข้อนี้แล้วก็ทำฝันให้ทุกคนเป็นจริงอย่างที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะก็ขอให้ทุกคนทำจริงนะคะคือต้อง do it now แล้วก็เดี๋ยวนี้เลยนะคะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ